สวัสดีครับปู่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สาธุไปยังนะครับ FC YouTube ทุกๆช่องนะครับ แล้วก็มื้อนี้วันที่ 25 2567 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายๆค่อยๆ หลังจากทำพิธีบวงสรวงนะครับ บวงสรวงแล้วเฮาก็มาถวายเพลนะครับ ถวายเพลถวายปัจจัยไทยทานให้กับครูบาอาจารย์ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆคน ว่าจะเป็นปู่เดือนชัยอาจารย์แซมนะครับปู่ศรีหวยทับท่านอาจารย์เจเดชนะครับหลายๆท่าน อาจารย์ดาดน้ำเนแล้วก็
ป้า
แม่ครู่รัตดา คุณยายสถาพรนะครับ ขอบคุณ YouTube ทุกช่องนะครับ ที่มาเซอร์ไพรส์ที่มาให้กำลังใจปู่เทพนะครับ ขอบคุณที่ยังรักนะครับ ขอบคุณที่ยังรักปู่เทพเหมือนพี่น้องนะครับ ร่วมไส้กันมาทุกๆคนนะครับ เด้อสำหรับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รับแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ 2567 งวดนี้มั่นใจครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักกับไปซื้อโลดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ถ้าไผบ่มักนะครับปู่เทพก็อย่าคอมเมนต์ปู่เทพนะครับไผคอมเมนต์สาธุขอให้ถืกสามโตนะครับไผคิดบ่ดีก็ขออย่าให้ถืกนะครับ ฉะนั้นขอบุญบารมีท้าววิรูปักโขงวดประจำวันที่ 2567 นี่ พี่น้องไปซื้อเลยนะครับ 7 9 8 นะครับ 1 9 8 เลข 9 เป็นเลข 6 ได้นะครับ เลข 9 เป็นเลข 6 ได้ ถ้ามันสิออก 68 มันก็บ่น่าเกลียดนะครับ ก็บ่น่าเกลียด แต่งวดนี้ปู่เทพมักไปที่ 798 และก็มักพิเศษแห้งคือ 98 นะครับ มักแห้งคือ 98 อย่าลืมเลขศาลท้าววิรูปักโขก็คือ พี่น้อง 77 เม็ดเดียวเลยครับ 77 เม็ดเดียวครับขอให้พี่น้องที่เบิ่งไลฟ์สดนะครับ ทุกช่องอยู่นะครับ หรือว่าเบิ่งคลิปนะครับ ปู่เทพหวยทับท่านอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมมีแนวทางจะฝากตอนที่พ่อแม่ผู้ที่อยู่ทั้งบ้านนะครับ ก็คือเลขตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวจะหันไปทุกช่องเลยครับ ถ้าพร้อมก็บอกจะหันไปข้าง
198 168 798 768แล้วก็วงกลม98แล้วก็77
77เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวเม็ดเดียว77
ๆครับ
เอาแคปได้แคปเลย
ท่านบอกครับว่าท่านผมย้อนขึ้นอีกครับ
ปูบอกเนี่ยครับมีเหล็กยังน้ำเนี่ยครับ
นะครับ198
ครับผม
168
ครับ
นะครับ798
ครับ
768มีเท่านั้นครับวงกลมคือ98กับ77เม็ดเดียวเลยครับ เม็ดเดียวเลย นะครับ พี่น้องคงแคปหน้าจอทันนะครับ ท่านว่าศีขรภูมิทีวีครับ
ครับ
ชัดเจนเนาะครับ มีไผถามหยังในบอเนาะครับอ้าว
ครับผมปูครับสำหรับที่ปูปล่อยมานะครับเนาะ
ครับ
ครับที่ช่วงมา4ชุดนะครับตัวเลขก็คงจะเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เพียงแค่ว่ากลับหัวลงเนาะ
แมน
นะครับ
ครับ
ครับผม3ตัวเน้นไปที่ตัวใดครับ
3ตัวเน้นเน้นไปที่ตัวนี้ครับ
7 9 6
798
798
ประกาศครับปูครับประกาศแล้วครับคุณนะครับ
7 9 8 98เม็ดเดียว77เม็ดเดียวครับ
ครับ
ขอให้วันที่1 กันยายน
ครับ
2567จงเป็นวันที่ พี่น้องมังมีสีสุขครับ
สาธุ
ครับเบิร์ดเบิร์ด
แคปไว้แคปไว้แคปไว้
77เนี่ยเป็นเลขที่มันเป็นที่น่าอัศจรรย์ใดพี่สมมติ
ครับผม
77ครับ ฝัน งวดก่อนนะครับก่อนที่สิปล่อย77ทุกช่องก็ได้ทายเลขน้ำมนต์ก็คืนเป็น77คือกัน
ครับตรงเลย
มันเป็นอัศจรรย์มาก
ครับ
และเลขที่ปล่อยวันนั้นคือ977เม็ดเดียว
ครับ
ครับแต่3ตัวได้7 9 8นะครับฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญเด้ เลขหลวงพ่อหลวงตามาสวดพระปริตร ก็ได้ตัวเดียวกันอีก สารก็ได้ตัวเดียวกันฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้ โชคดีครับ
ครับ
สาธุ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 
เอ้าผมว่าได้อีกตัวนึงอยู่ไหม
เฮ้ยว่าได้ตัวหนึ่งให้เขาบอก
ผมอยากเรียนไหม
แลนนั้นหัน
เลขเมยเลขเมยเพิ่นว่า
แลเลยแม่นบ่
ครับ
แห้ง
แล7
แลน7
ครับ
แลน7ย่าง7
7 7เลย
ครับแล้วก็แลน7
ครับ
บนล่าง
ทั้งบนนะครับ ทั้งล่างเลย 77 นี่
ตัวเดียว
ครับ 77 เม็ดเดียว ครับ บ่ต้องใส่ลูกชิ้นดอก เต็มไปเลย
จัดเต็มเลย
ครับ มันคือกันแฮง มันบาลานซ์กันเบิด
เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศ
แม่น
7 มา ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ สวยมาก
ครับ
ครับ น่าอัศจรรย์มาก
ดูอีกรอบครับดูอีกรอบหนึ่งเนาะ
เลย ครับ
แคปไปเลยพี่น้อง แคปไป เดี๋ยวสิหลงสิลืม เบิ่งแล้วแคปไปเลย
อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณ
ครับ สาธุ
รวยกันทุกคนนะครับ
หมดเวลา ครับ สำหรับตัวเลขของปู่เทพนะครับ
เบิ่งว่าวันนี้สิเข้าอีกคือ 67 บ่